此前我已经在
ก็
这个
นี่นะครับ
他经理
เดี๋ยวมาดูนะครับ จออ่า Acer นะครับ Acer
那我们
รุ่นนี้
我觉得品味工作，我娘和采薇呀，都找到了好的归宿。
Vero
妹妹，你最近
Acer Vero อะไรสักอย่างจำไม่ได้ <laughs> ก็เปลี่ยนจอนะฮะ ตัวนี้
这
Dead Pixel นะครับ
那个时候呢，只要在一起吧，我不想我知道回家
Dead Pixel เนื่องจากนะครับ ตัวนี้ Dead Pixel เนื่องจาก Body เป็น ตัวนี้เป็น Body เป็นแบบพลาสติกรีไซเคิลนะครับ รักโลกนะครับ แต่ไม่รักเรา ก็บานพับแตกนะครับ พอบานพับแตกปุ๊บก็มาโดนจอนะครับ ซึ่งจอนี้เป็นจอ slim นะครับ บางมาก แอล ซี ดี slim โดนนิดหน่อยไม่ได้นะครับ เสียนะครับ ดูฝั่งที่จอดีนะครับ ละเอียดมากครับ ก็เดี๋ยว อันนี้คลิปแรกให้ดูที่จอเสียก่อนนะครับ
所以
เนี่ยบางครั้งมันก็จะ
这样。
บางครั้งมันก็จะชัดขึ้น แต่ว่ามันก็ยังเดดพิกเซลอยู่นะครับ เป็นลายๆอยู่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเห็นชัด จะลายอยู่นะครับ ถ้าเป็นตัวตัวหนังสือขึ้นมาจะเห็นชัดว่า ตรงนี้มันมองไม่เห็น ซึ่งแตกต่างจากฝั่งที่ไม่มีการเดดพิกเซลมากนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือ Acer นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่เปลี่ยนแล้วนะครับ